มืออ่ะเหยียบ
เอา
เหรอ
พี่เขายังไม่
เห็นแล้วใช่ไหม หมูเด้งขี้จองหมดแล้วหมูจอง
อืม ไปลูก เอามาขึ้นมา ขึ้นมาเลย
อ่ะ นี่ไปยืนตรงนี้เฟรดิ้ง
ยืนตรงนี้ เนี่ยเห็น ไอเดียไป ระวังโดนเขานะ
อย่าดิ้นเยอะนะ <coughs> ปลาไลฟ์สดอยู่
เห็นไหม อ่า
อ่ะพี่เฟรขึ้น
บอกให้ปีน
อ่ะพอจับ
เออ พ่อจับไว้ไม่ตกหรอกลูก
ยืนตรงๆยืนตรงพ่อจับ
เห็นชัดไหม
ทำไมหมูเด้งหลับอ่ะ
ใช่ลูก
มาอยู่สองรอบไม่ตื่นสักที ดูฮิปโป
ทำไมดื้อจังแม่
อืมแม่ดื้อ
มันไม่มีคนดู
รักปีจะไม่ตื่นเลย
คนเยอะมาก
พุ่งไปข้างหน้า
อยู่ข้างหน้าเหรอ ฮะ
ไม่รู้เหมือน เออ เห็นแล้วไม่ใช่เนี่ย
กินกล้วยได้ด้วยเหรอ
ใช่ลูก คนเยอะมากเลย แต่เช้าเลย นู่น หมูเด้งอยู่ตรงมุมนะครับ
อ้าปาก
มุมนู้นเลย ยังไม่ตื่นเลย
โอ้ยลิงลิงมาก
ลิงมาลิงมา ลิงมาขโมยข้าว ขโมยไปแล้วลูก
ลิงชอบกินกล้วย
ใช่ ขโมยกล้วยไปแล้ว เห็นไหมลูก
แม่ไม่อิ่มเลยทีนี้
อืม
แม่ร้องไห้เลย
ว้า ใช่ เข้าไม่ถึงเลยนะ เด้ง เด้งกี่โมงอะหมูเด้งเอ้ย
มาแล้วลิง
เขามาดูหมูเด้งกันครับ
ลิงมา
คนเยอะไหมครับ
เฮ้อ ดีนะ
เดี๋ยวม้าไปยืนข้างหน้าแล้วเพิ่งจับม้าแล้วกันนะ
นพมาศ เขามาดูหมูเด้งกันครับ
ก็เดี๋ยวที่นี่เพิ่งมายืนเหมือนน้องเขาไง
ยืนบนเหล็กอ่ะ
ยืนมันยืนปีนขึ้นไป
หน้าขึ้นมาก่อนนะก็จับให้อยู่
อย่าไปจับหลังเขาสิ
จับปลาไว้
จับป้าไว้
อืม
จับมือป้าไว้ยืนตรงตัว
เปิดกล้องดูไว้ด้วยหนูเขามีกล้อง
เห็นไหม
นี่
เห็นไหม
ใช่ครับดูหมูเด้งครับ
ระวังโดนน้อง
ตรงนี้ก็ชัดอยู่นะแต่อยู่ไกล
คนเยอะมากเลยครับ
จับกันทำไม
หมูเด้งขยับนิดนึง
ไม่ได้ขยับวะ
คนเหมือนเป็นปีศาจเลยมากันเต็มเลย
ใช่ ใช่ นู่นครับ อยู่ตรงมุมนู่นครับ หมูเด้ง เห็นไหมครับ คุณมาศ
เมื่อยไหมเธอ
ไม่
อยู่ตรงมุมนู่นครับ
ได้
หมูเด้งครับ
เพิ่งดูสิป้าอุตส่าห์อุ้มให้แล้วอ่ะ
<coughs> คุณมาศเห็นไหมครับ ตรงนู่นเลยครับ
โอ้เห็นแล้วโอเค ไป
มุมนู่นเล็กๆเลยครับ
ตรงนั้นไหม
ไม่ตรงนี้ทำเลดีสุดแล้วปื้ม
เมื่อยขาตรงเนี้ย
ไม่ขาก็นั่งก่อน
ตรงนู้นค่ะ
อ่ะลงไปนั่งก่อน
ใช่ อะไรน้องกบชี้
แล้วเห็นหมูเด้ง
ให้คุณมาศเขาดูหน่อย ตรงไหน
นอนอยู่
อ๋อ ตรงนู้นครับ
แม่หมูเด้งชื่อหมู
อืม
กอดไว้
ชื่อขาหมู
เอออาปากแล้ว
อ๋อมันมืด
ปังไปไหน
มันมืด เห็นเป็นก้อนๆไหมครับคุณมาศ
โดน เจอหมูเด้งหลับอยู่
ก้อนๆตรงนู้น
เจอบักให้
บังแดดเหรอลูก
เอาฟังหาย
แม่
ยังไม่ตื่นเลยครับ
หมูเด้งไม่ได้ พ่อจริงด้วยแม่หมูเด้งดูในคลิปมันจะ
นี่เขาถ่ายทอดสดด้วย เขาถ่ายทอดสดหมูเด้งด้วย
เต้นหมูเด้งเลย
นั่งได้ไหม
อ้ามโดนสิ่งของให้
มันมืด
พอแล้ว
พอแล้วเหรอ
ปรับกล้อง
มาลอง
ให้อาหารเลย
ปรับแสงกล้อง
มาเอาไม่อยู่ไม่ไหวเอา
ใช่ครับ สวนสัตว์เปิดเขาเขียวครับ
โอ้ยนั่นเขาถูกหมูเด้งแล้วถูกไหม
คนก็จะเยอะหน่อยนะครับปีใหม่
ยังไม่ถูกพี่
นี่ หมูเด้ง
ไม่อยากไปดูตรงนั้นเนี่ย
อย่า
เอาภาษาฝรั่งมาด้วย
เดี๋ยวตู้
ขอแผนกล้องดูคนนะ คนเยอะมาก
ดิ้ง
สวนสัตว์เปิดเขาเขียวเปิด 8 โมงนะครับ ตอนนี้ก็ 9 โมงแล้ว คนก็กำลังเข้ามา
ก็เห็นแล้วไม่ใช่เหรอ8 โมงแล้วนี่
โอเค
ต้องไปจุดเดิมตรงนู้นน่ะ
อยู่ที่บ้านครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
ไปหาปังปัง
แวะมาครับ
ครับ ขอให้สนุกเช่นกันครับ คุณมาศครับ
ก็คนก็จะเยอะมากที่หมูเด้ง
ครับ ที่หมูเด้งคนเยอะมากแต่เช้าเลยครับ อีกหน่อยเขาก็จะจัดคิวกันแล้วนะครับ
ดังไป
ก็เขาก็จะให้ดูแค่ 5 นาที
ทุกคนเลย
5 นาที มือสั่นหน่อยนะ <chuckles> อุ้มลูกด้วย
ง่วงอีกแล้ว
ง่วงอีกแล้วครับ เมื่อไหร่จะตื่น พี่เบนซ์ปลุกแล้ว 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 เดี๋ยวเราไปดู
โตแล้วนะให้แม่อุ้มแม่อุ้มแม่อุ้มนี่
ปวดแขน
ยืนดู
เป็นก้อนอยู่ตรงมุมนู่นครับ หมูเด้ง
ใส่รองเท้า ใส่รองเท้า
อยู่มุมๆเลย
ใช่ ลมแรงมากครับ
หมูเด้งมาเร็วแม่จะกินหมดแล้ว
เอายืนตรงนี้ดู
<chuckles> แม่กินข้าวหมดแล้วเหรอ หมูเด้งยังไม่ตื่นเลย กรุบอย่าสั่นมากลูก กล้องป้าสั่น
อยู่ไหน
มันอยู่นู่น นู่นนู่นนู่นเขาเล่นอยู่นู่น
กรุบสวัสดีปีใหม่หน่อยครับ
ฮะ
สวัสดีปีใหม่หน่อยครับ
คืออะไร
นี่สวัสดีปีใหม่
คือ
เร็ว
อะไร
สวัสดีปีใหม่หน่อยครับ
อะไรเนี่ย คืออะไร
เฮ้ย
อะไร
ก็นั่งดู
เฮ้
อืม
นั่งดีๆไม่ตกหรอก
อืม
หมูเด้งมาเร็ว
หมูเด้งมาเร็ว ว้าว
มาทางนี้มาทางนี้ เอ้ยพี่ ว่าเตะรองเท้าไปนู่นแล้วนู่น
วันนี้คนก็จะเยอะมาก
เยอะมาก เปิดปีใหม่มาคนเยอะ พี่เบนซ์ไปปลุกแล้วครับ ไปปลุกแล้วปลุกแล้วปลุกแล้ว
ตื่นแล้วน่ะ
พี่ดูเขาแย่ดิ
ว่าทำดีๆ เดี๋ยวจริงเดี๋ยว
<chuckles> ไม่ตื่น <chuckles> ไม่ยอมตื่นอะ
แย่แล้วมันไม่ตื่นอ่ะ
ไม่ตื่น
<chuckles> งัวเงียสุด
ขนาดดึงขายังไม่ตื่นเลย <chuckles>
นอน3 โมงก็นอน
อืม ตื่นกี่โมงอะหมูเด้ง
ๆเออหาแล้วหา <chuckles>
เอาวายืนดู
เด้งเหมือนเด็กน้อยเลย
มึงตื่นกี่โมงอะลูก
เด็กน้อยใช่เลย
ถามเด้งสิตื่นกี่โมง ร้อนแล้วเนี่ย
เอ้ย
<chuckles>
ยืนดิ
อ้วนนี่อ้วนมีตัว
อะไรร้อน
ป๊าร้อนแล้ว <chuckles> ร้อนหลัง
ร้อนหลังเหมือนกันเห็นแล้ว
ใช่
เอาดูไอ้อ้วนดิ
สวัสดีปีใหม่ครับทุกคน
เห็นแล้วอีกคน
ห้ามโยนขยะเข้า
ใช่ ห้ามโยนขยะเข้าไปนะ
นั่นมีป้ายอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวเขาจับนะ
มีป้ายอยู่เหรอ
เดี๋ยวหมูเด้งกัด
อืม อืม
เห็นไหมเห็นหรือเปล่านะ
นักท่องเที่ยวก็จะเยอะมากเลยวันนี้
ดำ นู่นดูที่ฝาดีนู่น
กลุ่มเยอะไหมคนคนเยอะไหมครับ
ตัวดำ
เห็นไหมลูก
เยอะเป็นล้านคน
เห็นยัง
เป็นล้านเลยเหรอ
โอ้
เมื่อกี้เขาไปเรียกแล้วมันไม่ตื่น
อืม หมูเด้งตื่นกี่โมงเนี่ย
นู่นว้าเห็นยังว้าเห็นยัง
หม่าม้าอยู่ไหนเนี่ย
ลืมตาดูสิงโต
หม่าม้าอยู่นู้นเลย
เห็นยังเห็นยังเห็น
โอ้ มองไม่เห็นม้าเลย
เห็นเด้งยังดำๆ
อืม
นั่นนะ
ตุย
โอ้
อยากรู้เลย
ย เด้งกี่โมงเลยเด้งเอ้ย
ยังอยู่บนต้นไม้
อุ๊ยเยอะ
ฮะ
ลงไหมลูก
ไม่อยาก
ลงไหม ลงข้างล่างไหมครับ ป้าเมื่อยแล้วเนี่ย
ชอบดูอ่ะ
ชอบดู
เฮ้ย
อืม
เฮ้ย
แม่มองไม่เห็นเลย
สวัสดีปีใหม่ครับ
ไม่เห็นหมามาเลย
สวัสดี
เห็นนะ มันแบบอยู่
จ้าโทรศัพท์หน่อย
ทำไมไม่เห็นเลย
แล้วกรุบยืนตรงๆ ยืนตรงๆ
ยืน ดูอยู่
ยืนตรงๆครับ โอเค ร้อนไหมครับ
มีแต่แดด
อืม อืม
อืมโอเคอ้าปาก
อา
ป๊าป๊า
แล้ว
อ้าปากแล้วนู่นจริง
อาปากแล้วเดี๋ยวก็ตื่นแล้วลูก
อ้าว
ป๊าป๊าคะ
ครับลูก
ตอนไหนจะให้กลุ่มเลือกได้
นอนต่อ
เดี๋ยวดู
อืม
นะ
อืม อืม
เห็นนะเครื่องย่ามันแดดมันเต็มเลย
อ๋อหลับ หลับ
ว่าเดี๋ยวตกนะบอกว่า อ้าวแล้วไม่ใช้แรงอ่ะไม่จะอุ้มอย่างเดียวไม่ได้
นู่นเป็นก้อนอยู่นู่นเลยหมูเด้ง
ลิงลิงอยู่นู่น
ลิงอยู่ไหนลูก
นู่น
จะมาขโมยสิ ลิงมาขโมย
เขาไม่เห็น
อืม
เมื่อไหร่จะตื่นนะลูก
ตอนไหนลิงจะมา
ตอนไหนลิงจะมา มาตลอดแหละเนี่ย มันก็แอบมากิน ขโมยของ ขโมยอาหารหมูเด้งกิน
นั่งลง
ร้อนนะ
รอ ลงไหมลูก ลงไหม
อยากดูแต่ว่ามันร้อน
อยากดูแต่ร้อน อดทน ถ้าอยากดูต้องอดทน ใส่หมวกไหมครับเอาหมวกไหม
หล่นลงไปไม่จับ
ป้าหมวกมาด้วยไหม
หมวกก็ยิ่งร้อน
อืม อ่ะยืนตรงยืนตรง ยืนตรงเออ
ยืนตรงแล้วก็นั่ง
นั่งนั่งนั่งไหล่ป้านี่แหละ อืม
หมู
ยืนตรงตรง
จะตกแล้วเนี่ย
เออ
<laughs>
บอกแม่ดิ
ไปดูอย่างอื่นปะแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมา
อ๋อ
ไปปะ
ไปดูคนตอนนี้นะครับ อืม อืมคน เยอะมาก
ไปดูอย่างอื่นปะบอกว่าไป ไป
อืม ไป
แล้วน่ะฉีดน้ำใส่แล้ว
อ้าวมาแล้วมาแล้วปลุก
อะไร
ฉีดน้ำแล้วลูก ตื่นตื่นหมูเด้งตื่น ฉีดน้ำแล้วลูกฉีดน้ำแล้ว
ตื่นแล้ว
ลุกแล้วครับ
นั่นเดี๋ยวหลับต่อ
หมูเด้งลุกแล้ว
นอนต่อ
นอน
ยังจะหลับเหรอ
ว่าเห็นยังว่าเห็น
มาแล้วมาแล้วออกมา
ว้าวดูดิ ว่าดูดิ
มาแล้วมาแล้ว
เดินอ้อนไงหาแล้ว
มาแล้ว
นะ
อืม
ไม่เข้าไปใกล้ไม่ได้
เอา
นี่
นอนเหมือนเดิมโทรศัพท์มาถ่าย
เนี่ย อ๋อ อยู่ข้างในอยู่
เอาโทรศัพท์เข้าข้างใน
มองไม่เห็น
ลุกแล้วนี่ใช่ปะ
เห็นแล้ว
ตื่นยัง
เออพี่มันตายว่าเห็นหมูเด้งเดินยังตรงนั้นมันมองไม่เห็นมันติดต้นไม้
เอ้า นอนแล้ว
จบเลยนอนต่อ
นอนอีกแล้ว ไปแล้ว
โอ้ย
ยังไง อ้าปากอยู่
อยู่ที่เดิมเลย
ตัวอะไรวะน่ะ
นี่ไงในซอกหินตรงนั้นไง ติดกำแพง
ไอตัวเคเสาทำอะไรคะคุณหมูเด้ง
เออ
เฮ้ยลิงลิงลิง
ไหนครับ
นั่นไง ลงน้ำ
ลงเราไปแล้ว
อยากกดดิ
แอบไปแล้วลูก พี่เบนไม่เห็น
ที่เขาลุกขึ้นเพราะเขาโดนน้ำ
นั่นไงอยู่บนนั้นเห็นเลย
ขโมยไปต่อหน้าต่อตาเลย
สายตาดีบอกแล้ว พี่โปดำน้ำขอลง
หลับ
ลิงมันมองยากมันเหมือนนก
มันมาเร็วลูก
นี่ดูตรงนี้เห็นมัน
ฟ้าร้อนขอลงก่อน
ร้อนไปไปเปลี่ยนที่ไป
ใช่เปลี่ยนที่บ้าง อยู่ตรงนี้นานแล้วเนี่ย
ไปดูตรงนู้น
ไหนตรงไหน
ทำไมกล้องเปลี่ยนอ่ะ
ต้องเปลี่ยน
ตรงนี้ก็เห็นนะเนี่ยยืนนี่ธรรมดาไม่ต้องไปเห็น
สินอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้
อ่ะเดินมา
กูไปอยู่ตรงร่มมาอยู่เรื่องรอป้าตรงข้าง
น้อย เห็นไหม
ต้องกินอ่ะ นี่เหรอ
อยู่ตรงนู้นครับ อยู่มุมนู้นครับ
หลับอยู่นะ ตื่น
ยัง
ที่เรา
ยัง ไม่ตื่นอีก
ไม่เห็นเลย
ยังไม่ตื่น ยังไม่ยอมตื่น
ถ้าถึงหมูเด้งนะแต่ไม่เห็นหมูเด้ง
ไหนบอกหมูเด้งพร้อมแล้วไง
พร้อมหลับไง พร้อมนอน
แม่
เห็นปะ
หมูเด้งเขาบอกว่าหมูเด้งพร้อมแล้ว แต่ทำไมเป็นเงี้ย
สร้อยเห็นไหม
อ้าปากแล้วอ้าปาก
ยืนช่องนี้เห็นไหม มุมนู่น เห็นมุมแม่นอนอยู่
เป็นหมูแค่
มองตรงไปเลย
วันนี้บอกแค่
ฮิปโปแคะเป็นหมูแคะ
เอาบัง
เห็นแล้วมันนอน
ไม้บังอยู่ ตัดต้นไม้
เห็นไหม มันหลับมันไม่ตื่น
นี่พ่อมาอยู่ตรงนี้ เห็น
ตรงนี้ก็เห็นมองตรงไปไหนเห็นไหมต้นไม้ เจ็ดต้นไม้ไฟ มุมนั้น
อยู่ตรงมุมเลย
มืดๆน่ะ
มุมมืดๆเลยอ่ะ
ตัวขาวป่ะ
ขาวนี่ไงตัวดำ มองเข้าไปเหลี่ยมนั้นน่ะตรงไปเนี่ยมองตรงไปมือผมตรงเข้าไปมุมน่ะข้างล่าง เห็นไหม
นี่พ่อมายืนตรงหนูนี่ถึงจะเห็น ตรงเข้าไปเลย ตัวดำๆ
มองดู
มองตรงเข้าไป ตัวดำ
บนมุมนี่
ๆเนี่ยข้างล่าง
เด้มันนอน
มันไม่ลุก
นะ เห็นไหม อยู่ตรงกรงขาวอ่ะ
ครับลูก
ตาม
จะขึ้นดูเหรอ
เสียดายนะ
มา
ไม่ตื่นอ่ะ
อ๋อได้ครับ
ถ้าฉีดน้ำมันก็ไม่ยอมตื่น
อ้าปากแล้วนะ ขึ้นมาเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาเห็นไหมลูกตรงนี้
มองไม่เห็น
นะอยู่ตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวก็เห็น
เรื่องนม
เดี๋ยวน้องให้น้องดูกัน น้องเพิ่งมา ให้น้องดู
ร้อนอ่ะ
ปลาบังแดดไป ถึงแล้ว
ลุกแล้วยืนแล้วยืนแล้ว ยืนแล้ว
ไปแล้ว ไหนอะ
ลิงขโมยอีกแล้ว
กินอะไรอ่ะ ตื่นแล้วก็นอน ตื่นแล้วก็นอนนอนเสร็จแล้วก็กิน น้องตื่นแล้ว
ไปดูคาปิบาร่าไหม
ตื่นแล้วเหมือนน้องจะตื่นเลย น้องลุกแล้ว
เดินย้อนไปดูคาปิบาร่าไหม
ยืนตรงเลยลูก เดี๋ยวป้าบังแดดมาให้ ป้าบังแดดมา
ถ่ายให้หน่อย
ไม่เป็นไร
เดี๋ยว
ไม่เห็นยังไม่เห็นเลย
ไปแล้ว ไม่พ่อเห็นไหม แม่จับเอาไว้กัน
ปีนเลยพ่อ ปีนขึ้นเลย
อะไรเรามองไม่เห็นตูด ลิงไปแล้วเหรอ
ออกมา
เดิน
ยังไม่ออกมาเลยลูก
ได้แล้ว
เฮฮากันแล้ว มาแล้วออกมาแล้วครับ จะเห็นไหมเนี่ยกล้องเรา เอาลูก
ยิ่งมองไม่เห็นอยู่
ขึ้นไป อ่ะยืนตรงเลยตรงเห็นไหมเห็นยังครับ
เฮ้ย
<laughs> แต่ป๋าไม่เห็น ป๋าไม่เห็น
หมูเด้ง
อยู่ไหนอะ
น่ารักอ่ะ
น่ารัก
เดินอยู่ในหลังต้นไม้แม่เห็นแล้ว
อ้วนๆกลมๆมายังมายัง
หลบต้นไม้มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมากินข้าว โอ้ถ้ามาตรงนี้แล้วเราจะไม่เห็นแล้วนะ
เอ
โหดแล้วจะไม่เห็นแล้วนะ เห็นไหมครับ เราไม่เห็นแล้ว
แต่ก็ยังเห็นอยู่ เล่นกับแม่อยู่เลย
สายยางสายยาง
ทำไมใส่ยางม้วนจัง เรื่องหายไปไหนแล้ว
ไปแล้ว
หมูเด้งเราไปไหน
ใช่ ไปดูอีกมุมหนึ่งไหมเราไปดูฝั่งนู้นไหม
ไปสิ
ไปเดินไปลูก
เจ็บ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 
เดินไป มองไม่เห็นแล้ว ปุ๊บปุ๊บปุ๊บมา ดูตรงนี้ได้ครับดูตรงนี้ได้ครับ ไปปุ๊บ ไปดูขาหมูกันดีกว่า
พ่อจ๋า
ครับ
แม่เขาจะป้อนอาหารไง
เดี๋ยวไปป้อนอาหารยังไม่ถึงเวลาลูก
เดี๋ยวลง เอาไปให้พี่ปูนับ
ดูขาหมูดีกว่า
ป๊ามา
นู่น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  นู่นขาหมูอยู่นู่น
เดี๋ยวยืนวันนี้นะ
ป๊ามาหา
นู่นขาหมูอยู่นู่นเห็นไหม ไปเดินไปตรงนู้น ไปตรงร่มไปแล้ว
อะไรเกาะอยู่เต็มเลยเนี่ย
เมื่อกี้ปีนไง
ไม่ไปเอาลูกบอล
ผมดู ขาหมูอยู่ตรงนู้น